สวัสดีครับ รายการชวนคุยโดยศิลปินครูนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาอธิบายเรื่องการรักษา อี คิว ที่จะใช้ในการเล่นดนตรีนะครับสำหรับนักดนตรีนะครับ ซึ่ง อี คิว ที่ว่านี้ก็คือการมีสุขภาพจิตและก็สุขภาพของร่างกายนะครับ ทั้งสมองและก็หัวใจจิตใจนะครับ ที่มีความปกติแข็งแรงดีนะครับ ซึ่งการเล่นดนตรีนะครับ ที่ใช้ อี คิว ส่วนใหญ่ก็คือการใช้ในเรื่องของความจำนะครับ คือการเล่นโน้ตให้ลงกับจังหวะและก็ลงกับเนื้อร้องเนื้อเพลงนะครับ ซึ่งการบรรเลงดนตรีสด อย่างเช่นการเล่นคีย์บอร์ดเปียโนอย่างนี้นะครับ ก็จะต้องใช้การจำตัวโน้ตให้แม่นยำนะครับ ซึ่งถ้าระบบสมองความคิดอยู่กำลังขาดสมาธิอยู่นะครับ ก็จะทำให้ระบบความจำที่จะจำการเล่นโน้ต การไล่นิ้วในแป้นคีย์ก็จะขาดความแม่นยำได้นะครับ ซึ่งสมาธิจะเกิดขึ้นได้ในการเล่นดนตรีนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนทักษะด้วยนะครับ การฝึกฝนทักษะและก็การรักษาสุขภาพนะครับ ทั้งการทำให้สมองขาดความขาดความว้าวุ่นฟุ้งซ่านครับ ไม่ให้มีความฟุ้งซ่านว้าวุ่นมากนะครับ ซึ่งบางทีนะครับ การใช้ชีวิตทั่วไปอย่างการใช้ชีวิตในประจำวันของเราทุกคนนะครับ ก็จะมีเรื่องของสังคมต่างๆ แล้วก็มีทั้งข่าวคราวของสื่อต่างๆ หรือว่ามีทั้งปัญหาอุณหภูมิ ความไม่สบายกายไม่สบายใจทางสภาพแวดล้อม แล้วก็อุณหภูมิภูมิอากาศนะครับ ก็ทำให้ระบบสมาธิของนักดนตรีก็อาจจะเสียไปได้นะครับ แต่ว่าถ้านักดนตรีสามารถตั้งสติได้นะครับ ที่จะเล่นเครื่องดนตรีชนิดใดชนิดหนึ่งนะครับ ให้มีความแม่นยำนะครับ แล้วก็สามารถฝึกให้เกิดเป็นคนที่มีสติสมาธิให้ดีขึ้นได้นะครับ หรือว่าบางคนก็อาจจะยังขาดสมาธิ แล้วก็จิตใจหัวใจก็ยังขาดความแข็งแรงที่จะตัดสินใจที่จะเล่นโน้ตดนตรีให้ลงกับจังหวะ แล้วก็ลงกับโน้ตของเพลงนะครับ ซึ่งบางทีก็ต้องพึ่งการบำรุงด้วยการรับประทานวิตามินด้วยนะครับ ก็บางคนก็อาจจะใช้การรับประทานวิตามิน บี สิบสอง บี คอมเพล็กซ์ ต่างๆนะครับ เช่นวิตามินที่มีน้ำมันปลานะครับ ก็จะช่วยให้ระบบของสมองหัวใจแล้วก็ อี คิว ต่างๆ ก็สามารถเข้าสู่ระบบที่ดีนะครับ อย่างความจำก็จะดีขึ้นหรือว่าสมาธิก็จะดีขึ้นได้นะครับ แล้วก็จิตใจก็จะเข้มแข็งขึ้นได้นะครับสำหรับผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยโรคซึมเศร้านะครับ ไม่สามารถจะมีความแข็งแรงของสุขภาพจิตใจแล้วก็หัวใจแล้วก็สมองเกิดความว้าวุ่นฟุ้งซ่านมากก็จะ ไม่สามารถที่จะเล่นดนตรีได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดรักษาสุขภาพให้ดีแล้ว แล้วก็ รู้จักการรักษาให้ มีความจำมีสมาธิ มีความเข้มแข็งของจิตใจ ก็จะสามารถทำให้เล่นดนตรีได้อีกครั้งนะครับ สำหรับใครที่ มีปัญหาใช้ยาเสพติดหรือว่าเป็น ผู้ป่วยติดสุราเรื้อรังต่างๆนะครับ ก็จะทำให้ชีวิตนั้นมีความฟุ้งซ่าน ซึ่งจะเป็นผลให้ ไม่สามารถเล่นดนตรีได้อย่างมีประสิทธิภาพได้นะครับ แล้วก็ทำให้ความสามารถต่างๆในชีวิตก็ลดลง แล้วก็คุณค่าในชีวิตก็ลงลดลงได้นะครับ ซึ่ง การจะเป็นนักดนตรีนะครับ ก็ต้อง ดูแลสุขภาพของตัวเองทั้งสุขภาพภายในนะครับ แล้วก็สุขภาพภายนอกนะครับ แล้วก็งดการใช้ยาเสพติดเครื่องดื่มของมึนเมาต่างๆ ให้ มากๆนะครับ ก็ ลดลงให้มากนะครับ ก็จะช่วยให้สุขภาพทั้ง อี คิว ต่างๆ ระบบสมองหัวใจก็ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ความสุขในชีวิตในการเล่นดนตรีก็จะมีความสุขมากขึ้นนะครับ หรือว่าบางทีก็อาจจะมีปัญหาสังคมอยู่ ซึ่งทำให้เกิดความคิดว้าวุ่นระแวงต่างๆนะครับ ก็ ให้รักษาสุขภาพให้หายจากอาการ หวาดหวาดระแวงเครียดแล้วก็ว้าวุ่นนะครับ แล้วก็ จะช่วยให้การเล่นดนตรีก็ สามารถเป็นไปได้อย่างดีมากกว่านะครับ วันนี้นะครับผมจะลอง เล่นดนตรีด้วยเพลง ตัวจริงของเธอดูอีกครั้งนะครับ ก็จะเล่นเปียโนให้ฟังนะครับ ซึ่ง จะเล่นให้ตรงกับโน้ตที่จำ มาทุกโน้ตนะครับ พยายามเล่นให้มีสมาธิแล้วก็สติสัมปชัญญะในการเล่นมากที่สุดนะครับ ลองดูนะครับ ลองฝึกซ้อมดูนะครับ เห็นไหมครับ สมาธิเริ่มเสียแล้วครับ เพราะว่าเมื่อกี้ก็เพิ่งจะบรรยายไปนะครับ ก็ทำให้ เกิดความคิดว้าวุ่นต่างๆอยู่นะครับ ก็ทำให้การเล่นดีเมื่อกี้นะครับ ก็สะดุดไปนะครับจะลองใหม่นะครับ ต้องตั้งสติใหม่นะครับ ต้องจะต้องทำจิตใจให้เข้มแข็งแล้วก็ ลืม ความคิดต่างๆ ความว้าวุ่นกับปัญหาสังคมต่างๆ หรือว่าสิ่งรอบรอบกายรอบนอกให้มากที่สุดนะครับ ก็จะช่วยทำให้การเล่นดนตรีมี ความไพเราะและก็แม่นยำมากขึ้นนะครับ เป็นไงครับเมื่อกี้ ก็ เล่นได้ก็ค่อนข้างโอเคนะครับซึ่งมีจังหวะผิดอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับก็ พยายาม ลืมปัญหาความคิดที่ทำให้การเล่นดนตรี นั้นเสียไป เสียความไพเราะไปนะครับก็พยายามลืมความคิดที่ ว้าวุ่นจากปัญหาเรื่องของ ทางสังคมสภาพแวดล้อมหรือว่าปัญหาข่าวข่าวข่าวสารที่สร้างความหวาดวิตกต่อชีวิตแล้วก็ พยายาม ไม่ ไม่ไม่คิดถึงสิ่งที่จะทำให้รู้สึกว่าขาดความปลอดภัยแล้วก็เกิดความระหวาดระแวงนะครับซึ่ง การที่จะ เล่นดนตรีแบบนี้นะครับก็สามารถนำไปใช้ฝึกสติสมาธินะครับ สติสมาธิแล้วก็เรื่องของ สุขภาพจิตนะครับก็จะทำให้ ชีวิตได้รับการบริหารในเรื่องของอวัยวะร่างกายทั้งภายนอกภายในให้มีความปกติแข็งแรงได้ดีนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมขอจบ การชวนคุยแล้วก็การ เล่าอะไรให้ฟังแล้วก็เล่นดนตรีให้ฟังเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ